นิทานชาดกเรื่อง เด็กอัจฉริยะ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภการสรรเสริญปัญญาพระองค์ของพวกภิกษุ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์ เกิดเป็นราชกุมารของพระเจ้าชนะสันทะผู้ครองเมืองพาราณสี มีหน้าตาสดใสงดงามมากจึงถูกขนานนามว่าอาทาสมุกุมาร พอมีอายุได้เจ็ดขวบเท่านั้นพระชนกก็สวรรคต พวกอำมาตย์เห็นว่าพระกุมารยังไม่อยู่ในฐานะจะครองเมืองได้ จึงจะทดสอบภูมิปัญญาของพระกุมารดู ในวันหนึ่งได้ตกแต่งพระนครใหม่จัดตั้งสถานวินิจฉัยหรือศาล เสร็จแล้วได้มอบให้พระกุมารขึ้นตัดสินคดีความ พอพระกุมารประทับบนบัลลังก์แล้ว ก็ให้เอาลิงตัวหนึ่งซึ่งสามารถเดินสองเท้าได้แต่งตัวเป็นอาจารย์ผู้รู้วิชาดูที่ แล้วถวายรายงานพระราชกุมารว่า ขอเดชะนี่คืออาจารย์ผู้รู้วิชาดูที่สมัยของพระชนก ขอพระองค์จงส่งขอชายผู้นี้แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาด้วยเถิดพระราชกุมารแลดูผู้นั้นแล้วทราบว่าเป็นลิงมิใช่มนุษย์จึงตรัสว่า สัตว์ตัวนี้ไม่ฉลาดทำบ้านเรือน หลุกหลิกหนังนย่น รู้แต่จะทำลายสิ่งที่เขาทำไว้แล้วเท่านั้นจะให้เป็นที่ปรึกษาไม่ได้ พวกอำมาตย์รับคำแล้วนำลิงนั้นกลับไป อีกสองวันต่อมาก็นำลิงตัวนั้นมาถวายรายงานอีกว่า ขอเดชะนี่คืออำมาตย์ผู้วินิจฉัยคดีสมัยพระชนก ขอพระองค์โปรดแต่งตั้งไว้เป็นที่ปรึกษาเถิด พระราชกุมารแลดูก็ทราบว่ามนุษย์ไม่มีขนมากขนาดนี้จึงตรัสว่า สัตว์ที่มีความคิดขนไม่มากขนาดนี้ ลิงตัวนี้ไม่มีความคิดไม่รู้จักเหตุผล ทำการวินิจฉัยคดีไม่ได้หรอก พวกอำมาตย์รับคำแล้วก็นำลิงนั้นกลับไป อีกสองวันถัดมาก็นำลิงตัวนั้นมาถวายรายงานอีกว่า ขอเดชะชายผู้นี้ในสมัยพระชนกได้บำรุงเลี้ยงบิดามารดาเป็นชายกตัญญูขอพระองค์โปรดอนุเคราะห์เขาด้วยเถิด พระราชกุมารแลดูลิงนั้นแล้วตรัสว่า สัตว์เช่นนี้จะเลี้ยงดูบิดามารดาไม่ได้มีจิตใจกลับกอกบิดาเราสอนไว้อย่างนี้พวกอำมาตย์ทราบว่าพระกุมารเป็นบัณฑิตแล้วจึงอภิเษกให้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่บัดนั้น ความอัจฉริยะของพระราชกุมารสิบสี่เรื่องจึงเกิดขึ้นคือ ในสมัยนั้นมีชายแก่คนหนึ่งชื่อคามณิจันทร์ เคยเป็นทาสรับใช้ของพระเจ้าชนะสันทะ เมื่อสิ้นราชการพระเจ้าชนะสันทะแล้วได้ปลีกตัวออกไป ประกอบอาชีพกสิกรรมอยู่บ้านนอกหมู่บ้านหนึ่ง แต่เขาไม่มีโคทำนาเมื่อฝนตกในฤดูทำนา จึงไปยืมโคสองตัวจากเพื่อนบ้านมาไถนาทั้งวัน ตกเย็นได้นำโคไปคืนเจ้าของที่บ้าน เห็นเจ้าของโคกำลังนั่งกินข้าวอยู่กลางบ้าน เกรงว่าเขาจะชวนกินข้าวด้วย นายคามณิจันทร์จึงปล่อยแต่โคเข้าไปในคอก ส่วนตัวเองเดินกลับบ้านไป ตกกลางคืนมีโจรมาลักโคเหล่านั้นไปหมด เจ้าของโคถึงแม้รู้อยู่ว่าโคถูกขโมยไป ก็ไปทวงโคกับนายคามณีจันทร์ พร้อมกับปรับสินไหมนำไปแจ้งความที่เมืองหลวง ในขณะเดินทางไปเมืองหลวง นายคามณีจันทร์หิวข้าวจึงขอแวะบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านหนึ่งก่อน ปรากฏว่าเพื่อนไม่อยู่บ้านอยู่แต่ภรรยาที่กำลังตั้งท้องได้เจ็ดเดือน นางดีใจที่นายคามณิจันทร์มาเยี่ยมแต่ข้าวสุกไม่มี จึงต้องขึ้นไปเอาข้าวที่ฉาง นางได้พลัดตกลงมาที่พื้นดินทำให้นางแท้งลูก พ่อสามีกลับมาถึงบ้านทราบเรื่องจึงตั้งข้อหาว่านายคามณิจันทร์ฆ่าลูก ชายทั้งสามคนจึงต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงด้วยกัน เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คนเลี้ยงม้าคนหนึ่งกำลังต้อนม้าให้กลับบ้าน มีม้าตัวหนึ่งพยศไม่ยอมไป เขาจึงร้องบอกให้นายคามณิจันทร์เอาอะไรขว้างม้าให้กลับเข้าบ้านที นายคามณิจันทร์เอาก้อนหินขว้างไปถูกขาม้าหัก คนเลี้ยงม้าจึงตั้งข้อหาเขาทำให้ขาม้าหัก เป็นเหตุให้ชายทั้งสี่คนต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงไปด้วยกัน ในขณะเดินทางนายคามณิจันทร์คิดน้อยใจอยู่คนเดียวว่า ช่างโชคร้ายนักเราเมื่อถึงเมืองหลวง เงินสักบาทจะจ่ายค่าโคก็ไม่มี อีกทั้งค่าลูกค่าม้า ขอตายเสียดีกว่า ในระหว่างทางต้องเดินผ่านภูเขา มีผาชันลูกหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจกระโดดลงในเหวไปตาย แต่บังเอิญมีสองพ่อลูกนั่งสานเสื่อลำแพนอยู่ที่เชิงเขานั้น นายคามณิจันทร์จึงตกลงไปทับช่างสานผู้พ่อเสียชีวิต ส่วนตัวเขารอดชีวิต เป็นเหตุให้ลูกชายช่างสานตั้งข้อหาฆ่าพ่อของเขา ชายทั้งห้าคนจึงเดินทางเข้าเมืองหลวงไปด้วยกัน ในระหว่างทางมีทั้งคนและสัตว์ได้ฝากสารกับนายคามณิจันทร์ไปถวายพระราชาอีกสิบเรื่อง เมื่อถึงเมืองหลวงแล้ว วันนั้นพระราชกุมารขึ้นประทับบัลลังก์ตัดสินคดีเอง พอเห็นหน้านายคามณิจันทร์ก็จำได้ จึงตรัสถามว่า ลุงคามณิจันท่านไปอยู่ที่ไหนมา นายคามณีจันกราบทูลว่า ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระองค์ไปอยู่บ้านนอกทำกสิกรรมพระเจ้าข้าจึงได้เกิดคดีโคกับท่านนี้ขึ้น พระราชกุมารจึงไต่สวนจนทราบความแล้วตรัสถามเจ้าของโคว่า เมื่อโคเข้าบ้านท่านเห็นหรือไม่ เจ้าของโคทูลว่า ไม่เห็นพระเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสถามย้ำอีกว่าไม่เห็นแน่นะเขาจึงทูลใหม่ว่า เห็นอยู่พระเจ้าข้า พระองค์จึงตัดสินคดีว่า ลุงคามณิจัน พอท่านไม่เอ่ยปากมอบโคแก่เจ้าของ จึงปรับสินไหมท่านยี่สิบสี่กหาปณะ แต่ชายคนนี้พูดมุสาทั้งที่เห็นอยู่กลับบอกว่าไม่เห็น ท่านจงควักในตาของพวกเขาสองผัวเมียเสีย ชายเจ้าของโครีบเข้าไปหมอบลงแทบเท้านายคามณิจันพูดว่า ท่านลุงเงินค่าโคขอยกให้ท่านก็แล้วกันและเงินเหล่านี้ขอมอบให้ท่านอีก ขออย่าได้ควักในตาของพวกข้าพเจ้าเลย มอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป คดีที่สอง พระราชกุมารทราบเรื่องแล้วตรัสถามว่า เมื่อนายคามณิจันไม่ได้ฆ่าลูกของท่านท่านจะทำอย่างไรล่ะ ชายคนนั้นจึงทูลว่า ข้าพระองค์ต้องการลูกคืนเท่านั้นแหละพระเจ้าข้า พระองค์จึงตัดสินคดีว่า ถ้าเช่นนั้นลุงคามณิจันจงนำภรรยาของเขาไปอยู่ด้วยเมื่อมีลูกแล้วค่อยคืนเขาไปก็แล้วกัน ชายคนนั้นก็หมอบลงแทบเท้าของนายคามณิจันอ้อนวอนว่า ท่านลุงอย่าได้ทำลายครอบครัวผมเลยนะครับ มอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป คดีที่สามพระราชกุมารทราบเรื่องแล้วตรัสถามว่า ท่านเป็นคนบอกให้นายคามณิจันขว้างมาใช่หรือไม่ ครั้งแรกเขาบอกปฏิเสธ เมื่อพระองค์ตรัสถามเป็นครั้งที่สองจึงทูลความจริง พระองค์จึงตัดสินคดีว่า ชายคนนี้พูดมุสาลุงคามณิจันจงตัดลิ้นของเขาเสีย แล้วจ่ายค่าขาม้าเขาไปหนึ่งพันกหาปณะ ชายเจ้าของม้าหมอบลงแทบเท้านายคามณิจันขอชีวิตพร้อมมอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป คดีที่สี่ เมื่อพระราชกุมารทราบเรื่องแล้วตรัสถามว่า เมื่อเขาตกลงมาทับบิดาของท่านตายโดยไม่เจตนา เช่นนี้ท่านจะให้ทำอย่างไรล่ะ ลูกชายช่างสารจึงทูลว่า ข้าพระองค์ขอเพียงบิดาคืนมาเท่านั้นพระเจ้าข้า พระองค์จึงตัดสินคดีว่า ลุงคามณิจันเมื่อเขาต้องการบิดาของเขาคืน คนตายไปแล้วย่อมฟื้นคืนมาไม่ได้ ท่านจงรับมารดาของเขามาเป็นภรรยาก็แล้วกัน บุตรช่างสารจึงหมอบลงแทบเท้าของนายคามณิจันอ้อนวอนว่า ท่านลุงอย่าได้ทำลายครอบครัวผมเลยนะครับ มอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป นายคามณิจันชนะคดีความจึงมีความยินดีเบิกบานใจ กราบทูลว่า ขอเดชะยังมีสาร ฝากมาถวายพระองค์อีกสิบเรื่องพระเจ้าข้า พระราชกุมารจึงรับสั่งให้บอกสารนั้นมาทีละเรื่อง สารที่หนึ่งนายบ้านสวยคนหนึ่งทูลถามว่า เดิมทีเขาเป็นคนรูปงามมีทรัพย์สมบัติมากไม่มีโรคภัยเบียดเบียน แต่บัดนี้เป็นคนทุกข์ยากซูบผอมเป็นโรค เป็นเพราะเหตุไรพระเจ้าข้าพระราชกุมารตรัสว่า นายบ้านสวยคนนั้นเดิมเป็นคนมีศีลธรรมตัดสินคดีโดยธรรม จึงเป็นที่รักของทุกคนเขาจึงมีทรัพย์สมบัติมาก ต่อมาเขาเห็นแก่สินบนตัดสินคดีโดยไม่เป็นธรรม จึงเป็นคนทุกข์ยากเข็ญใจมีโรคภัยเบียดเบียน บอกให้เขากลับมาเป็นคนมีศีลธรรมอีก เขาก็จะเป็นคนมั่งมีเหมือนเดิม สารที่สอง หญิงคณิกานางหนึ่งทูลถามว่า เมื่อก่อนได้ค่าจ้างมาก แต่มาบัดนี้ไม่ได้แม้แต่หมากพลูมวนเดียวไม่มีใครมาเที่ยวเลย เป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนนางรับค่าจ้างจากชายคนหนึ่งแล้วจะไม่รับจากคนอื่นอีก คือเป็นไปตามลำดับ นางจึงมีค่าจ้างมาก บัดนี้นางรับค่าจ้างจากคนแรกแล้วกลับไปนอนกับคนหลัง ค่าจ้างจึงไม่ค่อยจะมี ถ้านางกลับไปปฏิบัติตามเดิมไม่เห็นแก่ได้ นางก็จะเป็นคนมีค่าจ้างเหมือนเดิม สารที่สาม หญิงสาวนางหนึ่งทูลถามว่า นางไม่สามารถอยู่ในบ้านของสามีและบิดามารดาได้เป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่าในระหว่างบ้านของสามีและบิดามารดาของสาวนางนั้น มีบ้านของชายคนรักของเธออยู่หลังหนึ่ง เธอจึงไม่สามารถอยู่ในบ้านสามีได้ บอกสามีว่าจะกลับไปเยี่ยมบิดามารดาก็แอบไปอยู่บ้านชายชู้สองถึงสามวัน ไปบ้านบิดามารดาก็บอกว่าจะไปบ้านสามี แล้วก็แอบอยู่บ้านชายชู้สองถึงสามวัน ท่านลุงคามณิจันจงบอกให้เธอทราบว่า พระราชกำหนดกฎหมายมีอยู่ ถ้าเธอไม่อยู่ที่บ้านสามีอีกชีวิตเธอก็จะไม่มีเช่นกัน สารที่สี่ งูตัวหนึ่งอยู่ที่จอมปลวกใกล้ทางใหญ่ทูลถามว่า ในเวลาออกหากินร่างกายผอมกับคับป่องทางออก จะออกจากจอมปลวกยากลำบาก เมื่อกินอิ่มแล้วร่างกายอ้วนพีกลับเข้าป่องง่าย ร่างกายไม่กระทบแม้กระทั่งข้างป่องเลย เป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า ภายใต้จอมปลวกมีขุมทรัพย์หม้อใหญ่ฝังอยู่ งูนั้นเฝ้าหม้อทรัพย์นั้นอยู่จึงทำให้ร่างกายหย่อนติดนั่นติดนี่ เวลาออกจึงยากลำบาก เมื่อกินอิ่มแล้วไม่ติดขัดรีบเข้าไปโดยเร็วพอติดอยู่ในทรัพย์ท่านลุงคามณิจันทร์จงไปขุดเอาทรัพย์นั่นเสียเถิด สารที่ห้าเนื้อตัวหนึ่งทูลถามว่า ข้าพเจ้าไม่อาจไปกินหญ้าที่อื่นได้ กินอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งเดียวเท่านั้นเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า ที่ต้นไม้นั้นมีรวงผึ้งใหญ่เนื้อตัวนั้นติดอยู่ในหญ้าที่เปื้อนน้ำผึ้งจึงไม่ไปไหน ท่านลุงคามณิจันทร์จงไปนำน้ำผึ้งนั้นมาให้เรา ที่เหลือยกให้ท่าน สารที่หก นกกระทาตัวหนึ่งทูลถามว่า ข้าพเจ้าจับอยู่ที่จอมปลวกเท่านั้นจึงอยู่ได้สบาย อยู่ที่อื่นไม่ได้เลยเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า นกกระทาจับที่จอมปลวกจึงขันอย่างอิ่มเอิบใจ และภายใต้จอมปลวกนั้นมีหม้อขุมทรัพย์ ท่านลุงคามณิจันทร์จงไปขุดเอาหม้อขุมทรัพย์นั้นเถิด สารที่เจ็ด รุกขเทวดาตนหนึ่งทูลถามว่า เมื่อก่อนเคยได้ลาภสักการะมาก บัดนี้ไม่ได้แม้แต่ใบไม้อ่อนกำมือหนึ่งเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนรุกขเทวดานั้นรักษาพวกมนุษย์ผู้เดินทางไปในดงจึงได้เครื่องสักการะที่เขาทำพลีกรรม บัดนี้ไม่ได้รักษาพวกมนุษย์จึงไม่ได้ทำพลีกรรม ถ้ากลับไปรักษาพวกมนุษย์อีก ก็จะได้ลาภสักการะเหมือนเดิม สารที่แปด พญานาคตัวหนึ่งทูลถามว่า เมื่อก่อนน้ำในใสสะอาดมีสีเหมือนแก้วมณี บัดนี้กลับขุ่นมัวมีแนปกคลุมเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า พญานาคทะเลาะกันน้ำจึงขุ่นมัว ถ้าพญานาคกลับมาสมานสามัคคีกัน น้ำในสะก็จะใสสะอาดเหมือนเดิม สารที่เก้า พวกดาบสที่อยู่ใกล้เมืองนี้ทูลถามว่า เมื่อก่อนผลไม้ในอารามอร่อยมากบัดนี้กลับมาเฝื่อนฝาดไม่อร่อยเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนพวกดาบสพากันปฏิบัติสมณธรรม เป็นผู้ขวนขวายในการบริกรรมกสิณ บัดนี้พากันละทิ้งไม่ปฏิบัติธรรม ประกอบในกิจที่ไม่ควรทำ ให้ผลไม้ที่เกิดในอารามแก่พวกโยมอุปัฏฐากเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีพ เพราะเหตุนี้ผลไม้ของพวกดาบสจึงไม่อร่อย ถ้าพวกดาบสพากันปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม ผลไม้ก็จะอร่อยเหมือนเดิม สารที่สิบ พราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งที่ศาลาใกล้ประตูเมืองทูลถามว่า เมื่อก่อนเรียนหนังสือท่องจำได้ดี แต่บัดนี้เรียนเท่าไหร่ก็ไม่จำ เป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนมีไก่ขันบอกเวลา พวกพราหมณ์หนุ่มจึงเรียนได้จำดี แต่บัดนี้ไก่ขันไม่เป็นเวลาจึงทำให้พวกเขาเรียนหนังสือไม่ได้และจำไม่ได้ พระราชกุมารครั้นพยากรณ์ปัญหาหมดแล้ว ก็พระราชทานทรัพย์มากมายและบ้านให้นายคมนิจันทร์ เขาได้เดินทางกลับไปส่งสาร ตามที่พระราชาประทานแก่คนเหล่านั้น และทำตามคำแนะนำของพระราชาทุกประการ ของพระราชาทุกประการ